มาอันนี้จะเป็นลิ้นวัวนะครับผมลิ้นวัวของที่ร้านจะใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับลิ้นวัวกว่าที่ลิ้นวัวแบบนี้จะนุ่มนะครับ พอนุ่มเสร็จก็ต้องมาลอกเปลือก ลอกเปลือกขาวๆนี้ออกนะครับแล้วก็มาสไลด์ที่ร้านจะมีเมนูซุปลิ้นวัวด้วยนะครับที่ร้านจะมีเมนูซุปหลายอย่างแล้วเดี๋ยวมาดูอีกวัตถุดิบหนึ่งอันนี้นานนานที่สุดเลยนะครับ อันนี้ ตีนวัวครับ ตีนวัวนี่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับตีนวัวกว่าที่ตีนวัวจะเปื่อยนุ่มนะครับผมจะใช้เวลานานกว่าเพื่อนนะครับ 7-8 ชั่วโมง ไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ กว่าจะได้กินแต่ละเมนูนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ พวกนี้เราจะต้มแล้วก็ทิ้งน้ำนะครับ น้ำพวกนี้เราจะไม่ได้ใช้ทำอะไร น้ำซุปของพวกนี้จะมาจากหางวัวอย่างเดียวนะครับ มาจากการต้มหางวัว เพราะฉะนั้นใครอยากทานซุปอะไรไม่ว่าจะหางวัวเอ็นแก้วน่องลายลิ้นวัวตีนวัวตัวเดียวเดียวแวะเวียนมาครับทานคู่กับข้าวหมกเนื้อหรือข้าวหมกไก่ที่ร้านจะมีวัตถุดิบที่เป็นเมนูซุปค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับสวัสดีครับผมฝากดูวิดีโออื่นๆด้วยนะครับสวัสดีครับ